นพพลที่ เข้ามาแล้วลื่นนะครับ ไปโดดเหยียบนิดนึงนะครับข้อมือของนพพล ดูแล้วก็น่าจะใช้โอกาสนี้ในการ เปลี่ยนตัวด้วยนะครับกฤษดา นนทรัตน์นะครับ พีรพัฒน์โนชยา ว่ากันตามตำแหน่งนี้ก็ วันชัยก็น่าจะถูกถอดออกนะครับ ส่วนกฤษดานี้ จะเป็นนิติพงษ์เลยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ตามตำแหน่งเลยครับแบ็กซ้ายขวา
อืมเป็นปกเก้า แล้วก็
ก็ปิดตามตำแหน่งแบ็กซ้ายขวาครับมีปกเกล้าเพิ่มมาอีกคนที่โดนถอดออก
ใช่ครับ
แล้วอดิศักดิ์ลงมานะครับ น่าสนใจตรงตำแหน่งของปกเกล้าที่โดนถอดออกแล้วอดิศักดิ์มาแทนเนี่ยนะครับจะปรับเล่นเป็นแบบ สี่สี่สอง หรือเปล่า
ก็มีโอกาสที่จะต้อง เพิ่มตัวรุกข้างบนเข้าไปอีกนะครับ แบงคอก คือถ้าตอนเนี้ย ก่อนเนี้ยได้มีแค่สองคนจาราดี้กับวิลเลียมมอต้าเนี่ย แล้วก็อยู่ในวงล้อม ไม่ต่ำกว่า สามสี่ คนตลอดนะครับโอ้โหช่องสวยครับ
ให้มาแต่ว่าแรงไปครับพีรพัฒน์ก็ไม่ทัน
วิ่งเติมช่องกันแบบนี้ทำได้ดีนะครับ วันนี้หลายๆจังหวะของแบงคอก
ธีราบาซี่ครับเปิดไม่ดีเอาละครับโดนดักได้ตรงนี้วิเล่นโมต้าให้มาวานเดอร์เอี้ยวแล้วยิงโอ้โหชนคานอุ้ยมีเซฟของชาชัยหรือเปล่าครับ
อืม โอ้โหน่าจะโดนปลายมือของชาติชัยนะครับ โอ้โหโอกาสทองขนาดนี้ยังไม่ได้ครับ <laughs> สีหน้า
อืม
โอ้ชัดเจนเลยนะโค้ชแบม คือพลาดให้แล้วด้วยนะครับจิราบาซี่ ดูเปิดโอ้โห ไม่รู้จะ ตัดสินใจไม่ดีนะครับแต่แปรลูกนี้นี่วิ่งเข้ามาแปรแล้วด้วยนะครับ
โอ้โห ไม่ไม่น่าจะมีเซฟของชัดชัยด้วยครับยิงสูงเองครับ
ดูอีกทีครับโอ้นี่ครับสูงสูงไปเองนะครับ
อุตส่าห์รับแน่นมาทั้งเกมครับธีราบัสซี่ <laughs> จ่ายทีเดียวโอ้โหเล่นเอาเกมรับพังไปหมดเลยครับ เกลือไปแล้วครับ มากันต่อยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ เกมแรกในเลกแรกที่เจอกันกว่าจะมีประตูเกิดขึ้นก็นาทีแปดสิบสี่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นประตูชัยของแบงคอก ชัดชัยชัดชัยให้ธีราบัสซี่ธีราบัสซี่ต่อมา ถือว่ายังนิ่งกันอยู่ครับตรงนี้ ปฐมชัยโอ้ทางซ้ายมีอยู่ถึงสองคน ชุติพลให้กับแดเล แดเล เลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางแล้วฝากต่อมา โดนจับลำหน้าแดเลครับโอ้โหย้อนไปไกลอยู่
โอ้ คือดูแล้วเนี่ยบอลไม่ได้เข้าทิศทางที่จะเล่นเกมโจมตีครับก็เลย ต้องหยุดแล้วครับ แต่ล้ำจริงนะครับพอให้มาตรงนี้คิดว่าจะได้เล่นเกมบุกต่อนะครับ พอบอลคืนย้อนกลับไปก็เป่าให้
บาเซลจราดี้ครับให้ที่เอเวอร์ตันกฤษดาครับ ลุงรัต ลองเปิดยัดมาเลยตรงนี้โอ้โหมีตัวโฉบด้วยนะครับแต่เข้าไม่ถึงครับจราดี้
พยายามจะ เล่นจังหวะเปิดแบบนี้เนี่ย หลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับลุงรัต เลี้ยงเปิดมุมกว้างใช้ เท้าซ้ายเนี่ยเปิดเข้าหาประตูนะครับยังแรงแล้วก็ลึกไปใน สองสามจังหวะก่อนหน้านี้นะครับ
เปิดยาวขึ้นมาครับฉัตรชัย จิรพันธ์จิรพันธ์หนีมาแต่ก็โดนจาดี้แย่งไปได้แล้ววีระเทพทิ้งที่ว่างว่างจริงครับไม่มีใครเลย
จะเร่งขึ้นหรือเปล่าครับแบงค็อก คือสามแต้มสามแต้มเนี่ยคือสิ่งที่ต้องการอยู่แล้วนะครับส่วนประจวบเองเนี่ย พวกเขาก็ต้องการสามแต้มนั่นแหละครับแต่ทุกแต้มมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ แต้มตอนนี้ไปเท่ากับชลบุรีที่ อยู่ในโซนสีแดงทีมแรกครับอันดับสิบสี่ ยี่สิบหกแต้มนะครับ แล้วก็ว่าถ้าในกรณีมีแต้มนะครับ ก็จะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับแม้ว่าไม่ปลอดภัยแต่ทุกแต้มมีความหมายนะครับ
มีเกมต้องเจอกับชลบุรีครับในเลกที่สองเพราะฉะนั้น head to head ยังไม่รู้ครับใครดีกว่ากัน ในกรณีที่สุดท้ายแล้วแต้มเท่ากันนะครับทั้งชลบุรีแล้วก็ประจวบ จะฟ้องเอาแฮนด์บอลผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ โอ้แต่ว่าพีรวัตรก็เหมือนให้กับทางวีระเทพเลย วีระเทพ